สวัสดีครับผม พี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว ครับลาบ ปลาแซลมอน ใส่ดีขมๆครับแจ่วดีด้วยนะครับนะ ลาบ อันนี้ขั่วอันนี้ขั่วเอาพี่น้อง อันนี้ของแท้ได้เลยพี่น้อง ของแท้ ของแท้เลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ของแท้พี่น้องข้าวเหนียว พี่น้องไหม กินนำกันกับพี่ซี ก่อนจะกิน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ ลาบแซลมอน แจ่วดีขมๆพี่น้องเอ้ย คุยคำยังไง ใส่พริกเลยพี่น้องเลย <laughs> ลาบปลาแซลมอนใส่ดีขมๆ คือลาบปลาคือลาบเนื้อแหละพี่น้อง ขม แจ่วขมๆนะ เคยกินแต่ลาบเนื้อใส่ดีแล้วนี่ลาบปลาแซลมอนใส่ดีขมๆ ผม จะจุยจะกินคำหน่อยพี่น้อง ลาบขมๆ ขม แซ่บแซ่บพี่น้อง ขม ผักขมเนี่ย แกงปลาหม้อง่ายพี่น้อง กินเนาะ ก็ขมอีหลีพี่น้อง แจ่วขมๆ เลย เทใส่เลย <coughs> ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีจะบ่เฮ็ดยาวหรอกครับเนาะ พอหอมปากหอมคอ 5 นาที 6 นาทีนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ สามารถคลิปกินลาบปลาแซลมอนใส่ดีขมๆ นะครับเนาะ คั่วข้าวเหนียว ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC บาย